ฮัลโหล大家好สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหล่าซือเบ็ตต้า นะคะ วันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปเจอวิธีกับการเปิดพจนานุกรมจีนค่ะ เวลาเราเปิดพจนานุกรมจีนเนี่ยทุกคนถ้าเรารู้พินอินมันก็จะไม่ยากใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยประเด็นคือถ้าสมมติว่าเราไม่รู้พินอินนะคะ เราจะเปิดพจนานุกรมจีนยังไง เคยสงสัยไหมหลายๆคนตอนนี้เนี่ยเรียนภาษาจีนโดยแบบว่าเราใช้แอปกันค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ น้อยคนนะที่จะแบบว่ายังเปิดพจนานุกรมแบบเป็นเล่มแบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนที่เริ่มเรียนจีนหลายๆคนก็คือแบบเปิดพจนานุกรมจีนกันไม่เป็นแล้วเงี้ย เหล่าซือก็อยากจะ เอามาแชร์ให้ทุกคนนะว่าแบบเฮ้ยมันมีวิธีการเปิดนะพจนานุกรมจีนเนี่ยแล้วถ้าสมมติแบบเราเจอคำศัพท์ภาษาจีนแล้วเราไม่รู้พินอินอย่างเงี้ยเราจะเปิดหายังไงนะคะมันมีวิธีมันมีขั้นตอนอยู่ซึ่งสำหรับเหล่าซือนะเรารู้สึกว่าแบบมันสนุกมากๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะยกตัวอย่างนะคะคำศัพท์คำหนึ่งนะก็คือคำว่าตานั่นเองคำนี้หลายๆคนที่เรียนภาษาจีนเนี่ยน่าจะรู้จักเนาะถ้าเรียนตั้งแต่ระดับแรกก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละถ้าเรียนมาได้สักพักแล้วนะคะคำว่าตาตัวนี้เดี๋ยวซื้อขึ้น insert ให้นะคะทิ้งนะตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยคำว่าตามันก็จะแปลว่าตีแปลว่าเล่นก็ได้ใช่ไหมเล่นกีฬาต่างๆใช้คำว่าตาก็ได้นะคะคราวนี้เรามาดูกันค่ะตัวนี้เนี่ยเวลาเราจะหาอย่างนะคะเราจะหายังไงอันดับแรกเลยเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าตรงไหนคือรากศัพท์ของมันนะคะคำว่าตารากศัพท์ของมันเนี่ยอยู่ข้างหน้าใช่ไหมก็จะรากศัพท์ตัวนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับมืออ่ะเราดูรากศัพท์นะคะทุกคนมันมีกี่ขีด ใครที่คัดศัพท์มาเนี่ยก็จะไม่ยาก แต่โดยปกติทั่วไปเนี่ยก็จะพอนับขีดได้แต่มันจะมีแบบบางขีดที่แบบเฮ้ย มันขีดเดียวหรือมันสองขีดกันแน่วะเงี้ยก็จะมีใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เราแยกขีดคัดศัพท์ก็มีส่วนช่วยในการเรียนภาษาจีนเยอะมากๆเลยนะคะนี่เราอยากจะให้ทุกคนทำนะอ่ะเรามาดูกันต่อนะคะตรงนี้เนี่ยมันมีทั้งหมด3ขีดใช่ไหมเส้นที่1เส้นที่2แล้วก็เส้นที่3นะทั้งหมด3ขีดนะคะคราวนี้ค่ะทุกคนเอาพจนานุกรมขึ้นมาค่ะใครมีพจนานุกรมนะคะเอาขึ้นมาเลยค่ะแต่ใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะดูไปพร้อมๆกันนะเล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่เราซื้อใช้ตั้งแต่ตอนเรียนนะดูสภาพสิค่อนข้างที่จะแบบว่าเยินมากๆแล้วนะคะอันนี้ซื้อตั้งแต่ปี 2554 นะ แต่ว่าก็ยังไม่ถึง10 ปีแล้วนี่นะ10 กว่าปีแล้วนี่นะ <laughs> อ่ะคราวนี้เรามาดูตรงนี้กันค่ะทุกคน ตรงนี้เนี่ย เปิดหน้าตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกพจนานุกรมทุกเล่มนะคะมันจะมีหน้าตรงนี้อยู่นะคะหน้านี้เนี่ยเป็นหน้าหลักแต่ละเล่มอาจจะแตกต่างกันไปนะคะสังเกตว่าเราซื้อใช้อันเนี้ยมาร์กเอาไว้ด้วยอันเนี้ยติดตั้งแต่ตอนเรียนเลยนะก็คือบอกว่ามันเป็นหน้าที่มันสำคัญเพราะว่ามันจะเป็นหน้าแรกในการค้นหาทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่หน้านี้ค่ะมันจะเขียนว่า ปู้โฉมูลู่ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้มันเหมือนเป็นแบบดัชนีของแบบรากศัพท์อะค่ะทุกคนคราวนี้เนี่ยนะคะอ่ะ เมื่อกี้มันมี3ขีดใช่ไหม ลองสังเกตตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนว่า一画มี二画三画四画ไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหมตรงนี้มันจะเป็นตัวแทนของขีดรากศัพท์จำนวนขีดของรากศัพท์เมื่อสักครู่นี้มันมี3ขีดเราก็มาหา3ขีดอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ไล่ไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนค่อยๆไล่ไปข้างล่างเรื่อยๆแล้วสมมุติว่าอันนี้เราซื้อเจอละอยู่ตรงนี้นะคะมันเป็นลำดับที่46ทุกคนดูตัวเลขข้างหน้านะตัวเลขข้างหน้านะคะจะเป็นตัวเลขลำดับนะคะแล้วก็ตัวเลขข้างหลังนะจะเป็นตัวเลขหน้าซึ่งเราจะต้องดูตัวเลขหน้าแล้วเปิดไปที่หน้า แต่ประเด็นคือหน้าเนี่ยมันจะมีหน้าแบบหน้าของคำศัพท์ตรงนี้แต่หน้าที่เราจะหาอยู่นี้มันไม่เหมือนกันจะมี2 step นะทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันหน้าที่38เราซื้อก็เปิดไปหน้าที่38หน้าที่38เมื่อกี้ลำดับที่46ใช่ปะคะ ตรงนี้เลยลำดับที่46ค่ะทุกคนดู วงเล็บตรงนี้46ใช่ปะแล้วอันนี้ก็คือหน้าที่38หน้าที่38อยู่ตรงนี้ลำดับที่46เราก็ไล่ไปคราวนี้ยังไม่จบมันยังไม่จบคำว่าตาเมื่อกี้เนี่ยรากศัพท์ข้างหน้ามันคือ3ขีดใช่ไหมคะและที่เหลือ ทุกคนดู1 2อีก2ขีดเรานับแค่ส่วนที่เหลือนะส่วนข้างหน้าไม่ต้องนับละนับอีกแค่2ขีดค่ะ คราวนี้เนี่ยนับส่วนที่เหลือมันมี2ขีดใช่ไหมมันก็จะมีตรงนี้เขียนเอาไว้ค่ะก็คือ1ถึง2ขีด1ถึง2ขว้าอันนี้ก็3ขว้า4ขว้าไล่ไปเรื่อยๆอันนี้มันอยู่ประมาณ1ถึง2ขีดแล้วก็ดูแค่ข้างบนตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเจอละหน้า104 184 185อันนี้ก็จะเป็นเลขหน้าที่เราจะต้องเปิดไปนะคะที่เราจะต้องเปิดไปตรงนี้นะคะ แค่นี้เลยจบละ ดูเหมือนว่ามันยากเนาะแต่ถ้าทำบ่อยๆอ่ะมันจะชินแล้วมันสนุกด้วยนะทุกคนอ่ะอันนี้เดี๋ยวซื้อเปิดไปให้ดูก่อน ก็จะอยู่ปึ๊บตรงนี้หน้า104 84 185อ่ะเจอละตรงนี้นะคะตาก็เจอละคำนี้คำว่าตานะคะแปลว่าอะไรเราก็ไล่ดูไปนะคะ อันนี้ต่อไปค่ะลองดูอีกคำหนึ่งนะอีกคำหนึ่งสมมุติว่าคำว่าฉิงแล้วกันฉิงที่แปลว่าเชิญนะคะฉิงเวินขอถามหน่อยนะฉิงตัวนั้นนะคะรากศัพท์ข้างหน้าของคำว่าฉิงอ่ะมัน2ขีดใช่ไหม1 2ใช่ไหมคะเราก็ดูหน้าเดิมค่ะทุกคนหน้าที่แปะสีฟ้าเอาไว้ตรงนี้นะคะดูหน้านี้นะคะ1ขีด2ขีดเมื่อกี้มันมี2ขีดเราก็ไล่มาดูตรงนี้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยไล่มาเรื่อยๆนะคะก็จะ เจออยู่ตรงโอเคเจอละ ลำดับที่27หน้าที่33เราเปิดไปหน้าที่33ค่ะ พอเปิดไปหน้าที่33ปุ๊บนะ เมื่อกี้ฉิงยังไม่จบใช่ไหมส่วนที่เหลือเราต้องนับ1 2 3 4 5 6 7 8ทั้งหมดอีก8ขีดนะคะ อ่ะเราซื้อเจอตรงนี้แล้วนะคะ ตัวที่27ตรงนี้ใช่ไหมแต่เมื่อกี้มัน8ขีดเราก็ดูเลยปาว่า8ขีด อ่ะไล่มา8ขีดอยู่ตรงไหนเราก็ไล่มานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยปื๊ดปื๊ดปื๊ด ตรงไหนเอ่ย อ่ะเจอเลยคำแรกเลย886อ่ะไม่ได้ใบหวยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเปิดไปที่หน้า886นั่นเองแค่นี้เลยทุกคนทุกคนลองแบบว่าลองฝึกเปิดดูนะคะเริ่มจากคำศัพท์ที่แบบเราเรียนที่เราเจออย่างเงี้ยแล้วเราก็ลองดูแบบเฮ้ยใช่ไหมสิ่งที่ทุกคนจะต้องได้ในการเปิดก็คือ1ต้องดูให้ออกว่ารากศัพท์ คือตัวไหน บางทีมันจะมีบางตัวที่แบบเฮ้ยอันนี้รากศัพท์ปะวะหรืออันนี้วะบางทีแบบมันไม่แน่ใจทุกคนเราก็ลองต้องลองสุ่มเปิดดูนะ หนึ่งเราต้องได้รากศัพท์ต้องรู้รากศัพท์ก่อนถูกป่ะเราถึงจะเปิดได้ใช่ไหมเพราะว่าเราต้องไปเปิดจากรากศัพท์มันแล้วเราก็ต้องค่อยนับขีดที่เหลืออย่างที่สองคือเราจะต้องนับขีดให้ได้อันนี้อาจจะแบบไม่ได้ยากมากนะแต่ว่าให้ลองไปฝึกดูนะคะคราวนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะพิเศษนะมันจะมีคำศัพท์บางคำค่ะทุกคนที่มันแบบมันไม่มีรากศัพท์อะ มันไม่มีอะก็คือมันตัวของมันอยู่อย่างนั้นน่ะสมมุติแบบอย่างเช่นเลข9เงี้ยรากศัพท์เอาไงอะมีแค่2ขีด1ขีด2ขีดใช่ไหมเลข9เลข0อย่างเงี้ยมันไม่มีไงทุกคนรากศัพท์อันนี้มันก็ไม่มีใช่ไหมมันก็จะ อันเนี้ยเป็นหน้าแรกของคำศัพท์สังเกตนะหน้าที่1เอ๊ะ หน้าที่1ตรงนี้หน้าที่1เนี่ยค่ะแต่ก่อนที่จะถึงหน้าที่1อ่ะมันจะมีแบบด้านท้ายๆนะคะตรงนี้เป็นประเภทหยูเลยก็คือส่วนที่เหลืออื่นๆนะตัวที่แบบมันไม่เข้าพวกตัวที่มันไม่มีรากศัพท์ตัวอื่นๆนะคะเราก็ถ้าบางทีหาไม่เจอสุดท้ายต้องลองมาหาตรงนี้มันอาจจะมาหลบอยู่ตรงนี้ก็มีนะเป็นไปได้นะคะหลายคำมากๆเลยนะยกตัวอย่างเช่นคำว่าศูนย์เนี่ยเลข0เลข9นะคะ คำว่าฉายกลางฉาย学习的习นะคะจวนอ่ะจวนก็ยังใช่นะทุกคนคำว่าชูหนังสืออย่างเงี้ยใครเปิดหาคำว่าชูไม่เจอก็คืออยู่ตรงนี้นะคะลองเอามาใช้ดูนะลองเอาพจนานุกรมที่บ้านนะใครมีลองเอามาฝึกเปิดดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้กับคอนเทนต์ที่เราซื้อทำให้นะก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะคะถ้าอยากจะให้เราซื้อทำคอนเทนต์แบบไหนนะคะเราซื้อจะทำให้ละกันนะถ้าไม่ดองนะคะเราซื้อดองคอนเทนต์หลายคอนเทนต์มากๆเลยนะที่หลายๆคนบอกว่าอยากจะให้เราซื้อทำแต่ว่าจะพยายามทยอยทำออกมานะคะ
晚上失眠，
และเดี๋ยวเราเจอกันใน
多了一万自怨自怜。
คอนเทนต์ต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ
有人翻开听歌软件，我翻开你的朋友圈。